คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ 16 พฤษภาคมครับอีก 2 วัน จะถึงวันผลการออกสลากออกแล้วครับ 2 เดือนที่รอผลการออกสลากเอามาถึงแล้วอีกแค่ 2 วัน เรามาดูโค้งสุดท้ายกันเลย วันนี้เราจะปักหลักดับ 5 หลักโค้งสุดท้าย 10 บนร้อยบนหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่าง ดับแต่ละหลักเอาไปคัดเฟ้นกัน คลิปนี้เราจะดับหลัก หน่วยบนใช้สูตรระยะยาวข้ามปี 20 งวด ดับทั้งหมด 4 ตัว สูตรที่เราจะใช้ในการดับ หน่วยบนเนี่ยเราจะใช้หลักหมื่น บวกหลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ผลรวมไปบวก 0 3 1 5 คงที่ ผลลัพธ์ถ้าเลข 2 หลักเอาหลักหน่วย ตัวนี้ครั้งครับ หลักหมื่น เลข 9 หลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 เลข 4 หลักหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 เลข 9 ผลรวมคือ 9 บวก 4 เป็น 13 บวก 9 เป็น 22 เดินหน้า 0 เป็น 22 เอาเลข 2 บวก 3 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 บวก 5 เป็น 11 ใช้เลข 1 2 5 6 1 นี่คือสูตร ดับหน่วยบน เราดับ 2 5 6 1 หน่วยบน หน่วยบนออกอะไร วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 589227 ผมใส่ในช่องวงเล็บเลข 7 หน่วยบน ดับ 2 ดับ 5 ดับ 6 ดับ 1 ดับได้ ถูกต้องเพราะว่าออก 7 นี่คือการใช้เลขดับตัดทิ้งได้หมด คัดเฟ้นออกหมดในตำแหน่งหน่วยบน นี่คือวิธีใช้สูตรดับหน่วยบน เราจะใช้สูตรนี้นะคำนวณกันไป จนถึงงวดวันที่ 16 พฤษภาคม คำนวณมือด้วยกัน แต่สถิติมันต้องยาวกว่านั้น ผมจะถอยหลังเข้าไปให้อีก 20 งวด นี่มาแล้ว ขยายนิดนึง โค้งสุดท้ายหน่วยดับหน่วยบนขอโทษครับผมลืมเขียน ดับหน่วยบน เพราะว่าถ้าเป็นหน่วยบนนี่เราใช้แค่ 2-3 ตัวนะปักหลัก แต่ถ้าเลขดับนี่ดับได้เยอะขึ้นหน่อย 16 พฤษภาคมระยะยาวข้ามปี 63 สถิติ 20 งวด ซ้ายมือผมคือผลการออก 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง ขวามือคือนี่3ตัวบน 2 ตัวล่าง ขวามือคือผลลัพธ์จากการคำนวณสูตรเมื่อกี้นี้ แต่คำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ได้ตัวเลข 4 ตัว เป็นตัวเลขดับหน่วยบน งวดแรก 461 เลข 1 หน่วยบนดับ 3672 ถูกต้องผ่านดับได้ เพราะว่าออก 1 ต่อมา 055 เลข 5 หน่วยบนดับ 9238 ถูกต้องผ่าน 647 เลข 7 ดับ 9238 ผ่าน ต้องไม่ซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันก็คือเราตัดผิดพลาด 765 เลข 5 ดับ 9238 ผ่าน 006 เลข 6 ดับ 4783 ผ่าน 476 หน่วยบนเลข 6 ดับ 5894 ผ่าน 787 เลข 7 หน่วยบนดับ 9238 ผ่านเอาละผ่านไป 7 งวด เรียบร้อยทีละ 1 สัปดาห์ทีละ 7 งวด งวดต่อมา 388 เลข 8 หน่วยบนดับ 0349 ผ่าน 197 เลข 7 หน่วยบนดับ 6905 ผ่าน 564 เลข 4 หน่วยบนดับ 8127 ผ่าน 375 เลข 5 หน่วยบนดับ 18127 ผ่าน 223 เลข 3 หน่วยบนดับ 8127 ผ่าน 522 เลข 2 หน่วยบนดับ 5894 ผ่าน 924 เลข 4 หน่วยบนดับ 9238 ผ่านเอาละครับ 2 อาทิตย์ผ่านไป 14 วัน ยังไม่ผิดพลาด สูตรนี้ดับหน่วยบนโค้งสุดท้ายก็ดำเนินมาถึงช่วงอาทิตย์ล่าสุด วันที่ 15 541 เลข 1 หน่วยบนดับ 0349 ผ่าน 774 หน่วยบนเลข 4 ดับ 3672 ผ่าน 227 เลข 7 หน่วยบนดับ 2561 ผ่าน 403 เลข 3 หน่วยบนดับ 5894 ผ่าน 938 เลข 8 หน่วยบนดับ 1450 ผ่าน เดินทางมาถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุด 446 เลข 6 หน่วยบนดับ 5894 ผ่านเอาละครับ 20 งวดผ่านไปนี่แหละครับ สูตรเขางวดที่จะถึง สูตรคำนวณได้เป็น ดับนะครับ ขอเขียนเอียงนิดนึง ดับหน่วยบนเดี๋ยวมันจะหลุดขอบ ดับ 2 ดับ 5 ดับ 6 ดับ 1 เอาละครับ ดับ 2 ดับ 5 ดับ 6 ดับ 1 โค้งสุดท้ายระยะยาวข้ามปี 63 นี่คือคอมพิวเตอร์คำนวณ เดี๋ยวเราจะมาเทียบชนนะครับว่าเป็นอย่างไร ตรงกันไหมคำนวณมือกันสักหน่อยครับ ฝึกคำนวณมือสักหน่อย เพื่อจะได้เอาสูตรไปใช้คำนวณด้วยตัวเอง หลักหมื่นเลข 8 หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2เลข2หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2เลข5ผลรวมคือ15เดินหน้า0เป็น15ได้เลข5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14ได้เลข4 5 8 9 4ผลการออก7 8 1 4 0 3เลขหลักหน่วยบนเลข3ตัด5ตัด8ตัด9ตัด4ตัดได้ครับออก3เรียบร้อยนี่แหละครับลองคำนวณไป ต่อมา8บวก5เป็น13บวก8เป็น21ได้เลข1 1บวก3เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก5เป็น10ใช้เลข0 1 4 5 0ผลการออก8 7 5 9 3 8หน่วยบนเลข8ตัด1ตัด4ตัด5ตัด0ตัดได้หมดครับเพราะว่าออก8เรียบร้อย นี่ครับคำนวณมือไปเรื่อยๆวันนี้เลข7บวก8เป็น15บวก0เป็น15ได้เลข5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14ได้เลข4 5 8 9 4ผลการออก5 0 3 4 4 6 6คือตำแหน่งหน่วยบน ดับ5ดับ8ดับ9ดับ4ดับได้ครับออก6เรียบร้อยถูกต้อง เอาละครับถูกต้องมาหมดแล้วนี่คำนวณมือคราวนี้เรามาถึงงวดแล้วครับ16พฤษภาคมอีกแค่2วัน รอมา2เดือน เอาละครับเต็มที่แล้วครับหลักหมื่นเลข0หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2เลข8หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2เลข4ผลรวมคือ12เราจะตัดตัวไหนในตำแหน่งหน่วยบน บวก0ได้เลข2 2บวก3ได้เลข5 5บวก1ได้เลข6 6บวก5เป็น11ได้เลข1 2 5 6 1ดับหน่วยบนโค้งสุดท้าย2 5 6 1 20งวดระยะยาวข้ามปี ตรงกันไหมครับ นี่คือคอมพิวเตอร์2561หน่วยบนดับหน่วยบน คำนวณมือเราสูตรนี้ที่เราคำนวณกันมา2561นะถูกต้องสำเนาถูกต้อง ช่วงท้ายก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะขอ1แชร์ครับวันนี้1แชร์ขอให้กันเฮงเฮงเฮงโชคดีตอนช่วงท้ายผมก็จะแชร์ภาพนิ่งไว้สักหน่อย ให้ท่านมีเวลาได้จดสูตร โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้จะมีดับทุกหลักนะ5หลัก แล้วพรุ่งนี้จะมีสรุปใหญ่3ตัวบน2ตัวล่างโปรดติดตามชมครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับ มันไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ